สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับผมเก่งจริงแท้ขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆนะครับ ไปชื่นชมบารมีหลวงพ่อไฉนนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับ ผมทำคลิปวิดีโอสั้นๆต่อจากนี้ แล้วก็รับชมวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ก็จะได้นำมาเปิดแบ่งปันเพื่อนๆในช่องนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่กดติดตาม ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมวัตถุมงคล และชื่นชมบารมีหลวงพ่อไปกราบไหว้หลวงพ่อไฉนด้วยกันนะครับ ไปครับผม แล้วก็พัฒนาวัด
ไม่รู้ ได้เริ่มว่าทำไม่กี่เดือนนะ โบสถ์อะไรหมด
โบสถ์เห็นก็ปีนึงเสร็จ ปีนึงแล้วก็สร้างศาลาการประเรียนนะครับ หลังใหญ่เลยนะครับ
สามหลังที่นี้ขึ้นมาสามหลัง ก็ อุโบสถ ศาลาการประเรียน แล้วก็มีหออะไร ที่เขา หอระฆัง
หอระฆังครับ
จะขึ้นต่อ
โอ้หอระฆังครับ ก็ดีครับทำไว้ วัดนี้ก็เป็นวัดที่11ของหลวงพ่อแล้ว
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
ไม่เอาแล้วยุติ
ยุติแล้ว <laughs> สุดท้ายแล้ววัดที่11วัดที่11ตอนแรกเกือบจะเป็นวัด
ใช่เกิดเป็นวัดคุณากร
วัดคุณากร
อันนี้เขาไม่อนุญาต
เขาไม่อนุญาตทางสำนักพุทธ
สำนักพุทธด้วยคือทั้ง ผู้ใหญ่กำนันเขาแล้ว เขาไม่เห็นคุณค่าไง
ครับ
ไม่รับไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรนะอาตมาบอก
<laughs> เพราะเราตั้งใจอันนี้คือสุดท้ายแล้วเนาะ หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงครับ ครับ วันนี้ลูกก็ได้พรแล้วก็ได้ต่อก็กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณวันนี้จะกราบลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สาธุ พุทโมสุโปปาพุทธโปร่งโปร่งปะสงโปร่ง พุทธโกสาลังกาสังฆาสังโฆโปสังโมโปสัง สังโฆโป
จะได้ไปทำงานต่อ วันนี้มาเช่าวัตถุมงคลนะครับ วัด พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน นี่มีวัตถุมงคลหลากหลาย เพื่อนๆท่านไหนสนใจเข้ามาบูชาได้นะครับ ที่วัดยังมี เพียบ แต่เป็นราคาวัดนะครับ ไม่ใช่ราคาจองใช่ไหมครับหลวงพี่ตั้ม
ครับ ราคาจองต้องไปจองเอาครับ
<laughs> ราคาจองไม่มีเลย
ตอนที่เปิดครับผม
ไม่มีแล้ว
ครับ
มีราคาวัดนะครับนี่ ซึ่งก็มีให้เลือกหลากหลายเผื่อท่านไหน
หลายรุ่น
มีหลายรุ่น ท่านไหนมา ไหว้พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนก็แวะเข้ามาบูชาได้ครับ มีหลวงพี่ตั้มคอย ดูแลทางด้านนี้อยู่
เป็นเหรียญเก่า
เก่าเขามี
เก่าเป็นใบขี้เหล็ก
ใบขี้เหล็ก
ลองพิมพ์
ลองพิมพ์ครับ
นะครับ
มีใบขี้เหล็กลองพิมพ์แล้วก็
สร้างเจดีย์ลองพิมพ์
สร้างเจดีย์ลองพิมพ์ก็มี
หายากทั้งนั้นเลย
ครับ
ครับ
เหลือน้อยมากแล้วนะครับ ส่วนก็มีทั้งงานเลี่ยมแต่ส่วนใหญ่เป็นงานเลี่ยมนะครับ
เยี่ยมสวย
มีทั้งยอดนิยมมีเยอะแยะเลยนะครับ แต่ท่านที่เดินทางมาที่ อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดินทางมาครับมาไหว้พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็มาบูชาวัตถุมงคลไปด้วย ติดตัวเป็นสิริมงคลครับ วันนี้ผมก็มาบุกไปประมาณนี้ไปแบ่งเพื่อนๆในช่องของเรา เดี๋ยวติดตามได้ในวิดีโอนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้พบกับช่องของเราเก่งจริงแท้ วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับ จังหวัดขอนแก่น เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยนะครับ เมื่อกี้มีวิดีโอเบื้องต้นก็คือเราไปที่วัดมาเนาะพบพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนก็ได้ชื่นชมบารมีของหลวงพ่อนะครับ ขอบพระคุณสมาชิกใหม่ด้วยนะครับที่ติดตามเพิ่มขึ้นมาท่านไหนที่ติดตามแล้วขอบพระคุณมากนะครับ ท่านไหนที่เข้ามารับชมอยู่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันนะครับมาให้ได้รับชมก่อนนะครับศึกษาดูก่อนแล้วก็ค่อยสอบถามสะสมเข้ามานะครับ วัตถุมงคลที่อยู่ต่อหน้าเพื่อนๆนี่คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อไฉน ฉันทสาโร หรือพระครูปลัดธนาธรนะครับ เป็นเจ้าวาดอยู่วัดสังฆปรีดีจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัส ที่15มิถุนายน 2566 ครับ มีวัตถุมงคลเข้ามานะครับก็ไปที่วัดมานั่นแหละครับ วันนี้มีปู่เจ้าสมิงพรายนะครับปู่เจ้าสมิงพรายนี้เป็น รุ่นแรกนะครับ มีมาปิดหลังไมค์ไปนะครับขอบคุณพี่โก้ด้วยนะครับพี่โก้บางน้ำจืดนะครับมาปิดเหรียญนี้ไป แล้วก็มีหยดน้ำนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ก็หลายๆท่านนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างคุณอาแล้วกันเนาะคุณอาทองดี ท่านก็เป็นคนขอนแก่นนี่นะครับแต่ว่าตอนนี้อยู่อำเภอปากชม อำเภอปากชมก็อยู่จังหวัดเลยครับเพื่อนๆแถวนั้นจะติดริมแม่น้ำโขงนะครับมีปากชมอำเภอปากชมอำเภอสังคมอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับบรรยากาศจะค่อนข้างดีนะครับแถวนั้น อำเภอนายูงนะครับเชียงคานนะครับเลาะๆเส้นนั้นเลย เดี๋ยวเรามารับชมวัตถุมงคลนะครับ เพื่อนๆก็ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามเข้ามานะครับสอบถามเข้ามาบางท่านก็เข้ามา เขาเรียกว่ารับชมแล้วก็ไลน์มาเป็นสมาชิกก็มีนะครับ อย่างวันนี้ก็มีหลายๆท่านเลยทั้งคุณประเสริฐเลยก็มีนะครับ ก็มาครับเดี๋ยวเรามารับชมวัตถุมงคลนะครับที่อยู่ต่อหน้าเบื้องหน้าเพื่อนๆนี่คือวัตถุมงคลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนท่านเป็นผู้ปลุกเสกหมดเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ไปที่วัดมาอันนี้คือเบอร์โทรศัพท์ของเราครับเบอร์โทรศัพท์ของผม ส่วนตรงนี้คือ ID Line ครับเพิ่มง่ายจำง่ายครับ นะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงคือนี่ครับเทียนชัยวัฒนากุลอันนี้คือเลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทยครับ นี่คือ QR code นะครับ เพื่อนๆบางทีบางท่านบอกว่าให้ช้าๆหน่อยตรงนี้จะได้จดทัน <laughs> เพราะว่าบันทึกหน้าจอไม่ทันบันทึกไม่เป็นนะครับ ก็มีทั้งคนที่เขาไม่เก่งโซเชียลนะครับถ้าไม่เก่งโซเชียลแนะนำให้โทรศัพท์มานะครับ โทรศัพท์มาเลยสามารถติดต่อกันง่ายครับเดี๋ยวนี้เครือข่ายครอบคลุมทุกพื้นที่ ค่าโทรก็ไม่แพงด้วยนะครับ นี่ครับปึ๊บ ส่วนชื่อเล่นผมคือเก่งนะครับนี่เก่ง จริงคือความจริงนะครับเบื้องต้นที่ได้เห็นหรือวัตถุมงคลก็คือของจริงนะครับของแท้จัดส่งแน่นอนนะครับอยู่จังหวัดขอนแก่นนี่เอง เพื่อนๆที่มาส่งวัตถุ ซื้อเขาเรียกว่าบูชาประจำก็มีเยอะครับ ขาประจำนี้หลายท่านครับทั้งคุณวุฒิชัยนะครับอยู่ชลบุรีเนาะ แล้วก็พี่คงศักดิ์ พระอาจารย์ที่อยู่นครสวรรค์หรืออะไรหลายท่านนะครับที่ไม่เอ่ยชื่อน้องคุณสุภาพรอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคลกันเนาะวันนี้เอาอันดับแรกเลยเป็นอะไรดี ได้มาจากวัดนะครับ หยดน้ำแล้วกันครับ นี่คือหนังสอนะครับ ปึ๊บ ด้านในจะเป็นเสือหัวขาดตัวที่6นะครับ เป็นเสือล่าเหยื่อหรือเสืออมตะนี่ครับจะมีลายไหมครับ มีตะกรุดมีโค้ด นะครับจะเห็นเลย หลวงพ่อบอกว่ารุ่นนี้คือท่านที่ไม่นิยมที่ไม่ชอบสักเนาะ สามารถใช้แทนได้ใช้แทนการสักการอะไรได้ นะครับ อันนี้คือหนังสอ นะครับ ส่วนอันนี้คือปู่เจ้าสมิงพรายครับมีเข้ามามีปิดหลังไมค์อย่างที่เรียนเมื่อกี้ครับพี่โก้เนาะ พี่โก้มาจัดไปเลยเห็น ปึ๊บ นี่คือสวยนะครับสภาพเป็นเนื้อทองฝาบาทหรือเนื้อปอกลูกปืน โค้ดทางด้านนี้นะครับ ชัดๆ เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็รับชมก่อนได้ครับ รับชมไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยเนาะ เผื่อชอบวัตถุมงคล อยากได้ทักเข้ามาครับเซตนี้มีแต่หลักร้อยเลยนะครับ มีแค่หนังสอครับที่1,000 กว่าบาทนะครับ นี่ครับองค์ปู่เจ้าสมิงพรายเป็นบรมครู นะครับบรมครูของ ตำรับยันเสือหัวขาดนะครับ จะมีการ ร่วมบุญอีกแล้วนะครับปีนี้ก็น่าจะเป็น เร็วๆนี้นะครับเป็นรุ่น เขาเรียกว่าเหนือพยัคฆ์รุ่นเหนือพยัคฆ์นะครับ เดี๋ยวเอามาแบ่งให้เพื่อนๆนี่คือเสือหัวขาดหางหักตัวที่4นะครับ ตัวที่4มียันมีพุทธคุณ ให้ได้รับชมนะครับ พรุ่งนี้วันที่16ขอให้เพื่อนๆที่รับชมอยู่มีโชคมีลาภด้วยนะครับพรุ่งนี้ เผื่อแบบ ถูกรางวัลกันมีศัตรูพ่ายด้วยนะครับปราบศัตรูพ่าย เป็นผิวไฟนะครับ เพื่อนๆบูชาแบบนี้ก่อนก็ได้หลักร้อยนะครับ ปราบศัตรูพ่ายมีประสบการณ์นะครับออกทีวีออกอะไรที่น้องขับรถมอเตอร์ไซค์และสายเคเบิลพาดทับคอครับ หงายท้องตึงนะครับที่ขอนแก่นนี่เองนะครับอยู่ใกล้ๆนี่ครับอยู่ตรงหน้าปั๊มปตท. เส้นม.ภาคบ้านกอกครับ แล้วก็มีหยินหยางเข้ามาครับนี่คือหยินหยาง รุ่นนี้น่าจะเป็น ผ้าป่าหรือกฐินผมไม่แน่ใจนะครับปี 2562 นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญปี 2562 ด้านขอบนี่จะมีคล้ายๆว่ามีคลื่นแบบมี อาจจะหย่อนสวยไปค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าอยู่ในสภาพที่โอเคครับ เลขนี่เกือบเรียง4ตัวนะครับนี่5 5 4 4 5นะครับ5455ครับผม5455ก็ถือสภาพน่ารักครับ ปกติเขาบูชากันในสายก็อยู่ที่1,000 กว่าบาทถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากได้นะครับเดี๋ยวผมแบ่งให้950รวมส่งทักเข้ามานะครับท่านไหนอยากได้หยินหยางเหรียญนี้นะครับพร้อมเลี่ยม950เดี๋ยวผมแบ่งให้ ได้มาก็แบ่งไป นี่ครับพื้นเบสิกเป็นแบบนี้เลยนะครับของหลวงพ่อขอบแบบนี้2562นะครับ มีปราบศัตรูพ่ายเสือบินนะครับ สมิงพยนต์ครับก็แรงมากตอนนี้สมิงพยนต์นะครับ ที่วัดหมดเลยว่าจะไปบูชามาให้ พระ อาจารย์ที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับกราบสวัสดีด้วยนะครับหมดนะครับที่แบบเลี่ยมแล้วท่านชอบแบบเลี่ยมแล้ว เป็นเลี่ยมหน้ากากเลเซอร์ไปที่วัดหมด ก็เลยถาม อ้าวทำไมหมด <laughs> หลวงพี่ตั้มมาเลยกระซิบบอกว่า เขากำลังเก็บเขากำลังเก็บบุกกันหมดเลยกับรุ่นนี้ครับนี่ มนต์พญาเสือเฒ่านอนกิน มนต์พญาเสือ ผมก็ออกเนื้อ <coughs> เงินไปล่าสุดให้คุณมานิดนะจำไม่ผิด 3,800 นะครับคุณมานิดรับชมอยู่ขอบพระคุณด้วยนะครับ แต่ว่าพี่มานิดบูชาไปสักเดือนกว่าแล้วตอนนี้ 4,000 กว่าแล้วนะครับพี่มานิด <laughs> เดี๋ยวมีคนซื้อ 4,000 เดี๋ยวผมทักหาพี่มานิดมีคนซื้อ 5,000 นะครับ แต่พี่มานิดเขาเก็บครับส่วนใหญ่เขาเก็บเขามาเก็บปู่เจ้าไว้ด้วย1ชิ้นเขาก่อนนะครับ นี้มนต์พญาเสือก็กำลังแรงเลยครับ เพราะว่า ข้างหน้านี่เป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉน ส่วนข้างๆนี่เป็นเสือสยบภัยนะครับหลวงพ่อท่านมีเสือทั้งหมดหัวขาดด้วยกัน7ตัวนะครับ ส่วนด้านหลังนี่คือเป็นเสือเฒ่าในลักษณะนั่ง ทับกองสมบัตินะครับ นั่งทับ เสือก็เป็นสัตว์ที่มันมาหากินได้เก่งได้คล่องนะครับเพื่อนๆนะครับหามาได้เยอะเห็นไหมครับหามาได้เยอะจนมีเก็บจนเฒ่าครับจนมีกินนะครับแต่ไม่ใช่ว่านั่งกินนอนกินนะครับเพราะเสือนี่สัญลักษณ์ของเขานี่คือการล่าอยู่แล้วการหา เด่นเรื่องการค้าการขายนะครับโชคลาภเหรียญรุ่นนี้เลยครับเขากำลังเก็บกัน เสือยิ่งมีเขาเรียกว่าตบะ อำนาจเดชะ นะครับ หากินเก่งและยิ่งบวกกับตำรับวิชาที่หลวงพ่อท่านเสกเข้าไป เสกรุ่นนี้หลวงพ่อบอกว่าสร้างได้แค่12ปี1ครั้งก็คือรอบหนึ่ง สร้างได้ปีขานนะครับ ปีขานนะครับปีขานเพื่อนๆฟังไว้นะครับตำรับวิชาของเสือเฒ่านอนกินนะครับ สร้างได้เฉพาะปีขานคือ1รอบนะครับ แล้วหลวงพ่อคือพระเดชพระคุณท่านเกิดปีขานด้วย เสือเสกเสือ ยิ่งแรงเข้าไปอีกครับหากินเก่งหากินมามีเก็บมีเก็บมีปกป้องสามารถปกป้องคุ้มครองสมบัติเราได้ แล้วมีกินมีใช้ไม่จบไม่สิ้นนะครับ นี่คือมนต์พญาเสือเฒ่านอนกินนะครับ ครับไม่ใช่ความหมายแบบนั่งกินนอนกินอย่างเดียวเนาะ ทำด้วยหาด้วย ส่วนสาย โชคลาภ <coughs> ก็จะเป็นพญานาค เนาะพญานาค เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างของ2ชิ้นนี้นะครับ นี่คือเนื้อทองแดงครับเพื่อนๆดูก่อน ทางขวามือนี่คือเนื้อทองแดงนะครับเห็นนี้ แต่เป็นผิวไฟ ส่วนท่าด้านนี้เป็นปอกลูกปืน ทองคำคนจน <laughs> ทองคำคนรวยนะ เราไม่ได้จนนะครับ อันนี้จะเป็นปีเขาเรียกว่า9อธิบดีนาคราชนะครับเด่นเรื่องการค้าการขายโชคลาภอยู่แล้วเนาะพญานาคอย่างที่ทราบกัน จะคอยปกป้องและคุ้มครอง ปกป้องคุ้มครองผู้ที่มีจิตศรัทธาใน พญานาคที่เรานับถือท่านจะคอยฉุด นะครับไม่ให้เราตกไม่ให้เราต่ำ หนุนดวงเรานะครับหนุนดวงให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค้าขายดีอะไรดี พระเดชพระคุณท่าน ระลึกชาตินะครับเคย ระลึกเนาะว่าท่านนี้เคยมีความผูกพันกับพญานาค ตนหนึ่งนะครับเหมือนเป็นตนหนึ่ง มีพญานาคท่านเคยนั่งสมาธิจิตนะครับ หลวงพ่อพระเดชพระคุณก็เล่าให้ฟังหลายๆอย่างครับ จริงๆในคลิปยาวมากแต่ผมตัดมาให้เพื่อนๆได้รับชมเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เท่านั้นที่ให้เพื่อนๆได้รับชมจริงๆแล้วมีความคลิปที่ยาวนะครับก็คุยกับหลวงพ่อหลายๆเรื่องนะครับ ทั้งการที่ว่าหลวงพ่อเนี่ย วัดก่อนหน้านี้คือวัดคุณากรบูรพาจารย์น่าจะเป็นวัดสุดท้ายที่หลวงพ่อ ตั้งใจจะสร้างคือ11วัดหลวงพ่อท่านจะ สร้างไว้ให้พระพุทธศาสนาครับให้ประชาชนนะกราบไหว้นะครับ11วัด เกือบเป็นวัดที่11คือวัดที่แล้วนะครับผลสุดท้าย ด้วยสำนักพุทธแล้วก็หลวงพ่อท่านก็บอกว่าทั้ง กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรประมาณนี้เนาะเขาอาจจะมีความเห็นไม่เท่ากัน ก็เลยไม่ได้เป็นวัดก็เลย มาข้างๆครับ ซื้อที่ตรงนั้นไว้11ไร่หลวงพ่อท่านว่า ก็ได้ทำนะครับ ทำมาเรื่อยๆนะครับอยากจะสร้างไว้ให้เป็น ที่พึ่งทางใจเป็นเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับก็จะต้องได้ทำอีกหลายๆอย่าง เนื่องด้วยจากลูกศิษย์ลูกหาเยอะขึ้นอะไรขึ้นนะครับหลวงพ่อท่านเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเยอะ คนที่โทรมาก็ส่วนใหญ่ถามครับว่าโอ้เคยอยู่ขอนแก่นแต่ว่า ตอนนั้นยังไม่ดังเนาะหลวงพ่อตอนนี้ดังแล้วก็ขอบูชาหน่อยแล้วหน่อยได้ครับ วัดจะเป็นรูปร่างด้วยก็คือ <coughs> ทั้ง ศิษยานุศิษย์และชาวบ้านช่วยกันพัฒนาวัด พวกเราพัฒนาวัดด้วยการบูชาวัตถุมงคลที่แท้จากทางวัด นะครับเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์หลวงพ่อก็บอกแล้วว่าไม่มีผู้จัดสร้างไม่ให้ใครมาจัดสร้างเป็นนายหน้าเป็นนายทุนนะครับไม่มีนายหน้าไม่มีนายทุน ทางวัดจัดสร้างเองโดยให้ทีมงานที่ไว้ใจเป็นคนมาเปิดจองเสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างหักค่าใช้จ่ายแล้วนำเงินที่เหลือไปถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับ ทีมงานเขาเป็นทีมงานคุณภาพนะครับเปิดก็แล้วแต่ไม่มี VIP นะครับ ไม่มี VIP ใครจองได้ก็จองทันติดตามเพจเขานะครับ ถ้าใครอยากร่วมบุญก็บูชาวัตถุมงคลที่แท้เนี่ยครับ วัตถุมงคลที่แท้ก็คือต่อหน้าเรานี่แหละครับต่อหน้าเพื่อนๆนะครับ ก็จะได้นำเงิน เพราะว่าสร้างหลายๆอย่างครับผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าผมมีเวลาผมจะไปถ่าย ให้ดูว่าทางวัด มีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างหลวงพ่อท่านว่าจะสร้างอะไรนะเจดีย์นะผมว่าผมได้ยินท่านก็ที่ว่าคุยกับท่านนะ ก็จะตามมาอีกหลายๆอย่าง นะครับ ทีนี้วัดนี้ก็คือวัดสังฆปรีดีเป็นนามสกุลหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อก็บอกโอ้รู้ได้ไงเก่งนะชมว่างี้บอกศึกษาข้อมูลมาด้วยครับ ก็ต่อไปเหรียญรุ่นต่างๆหรืออาจจะเป็นพระกิ่งอันนี้คือผมเดานะครับจะต้องเป็นรุ่นแรกของวัดนี้ นะครับนี่เส้นสายฝน นี่คือทองแดงผิวรุ้งนะครับเสือหัวขาด อยากจะให้เพื่อนๆได้ที่ดูครั้งแรกบางทีอาจจะไม่ชอบเนาะ เสือหัวขาดขอให้มองเป็นพุทธศิลป์แล้วกันเป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อนๆมองเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ซึ่ง หลวงพ่อท่านก็ได้ร่ำเรียนมาเนาะ ได้ร่ำเรียนวิชามา แล้วก็มาเสกอธิษฐานจิต ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้นำไปใช้เกิดผลเกิดประสบการณ์มากมาย นะครับ วันนี้ก็พูดเยอะหน่อย ก็อาจจะหลายนาทีนะครับ อันนี้ลงยาแดงพยัคฆ์เจ้าสัวข้างหลังก็ลงยานะครับ นี่ลงยาเสือ หลวงพ่อท่านก็จะไปเสกเป็นประธานปลุกเสก ที่วัดสว่างโสพลก็คือหลวงปู่เจ้าสมิงพรายเนาะ ทุกๆปีนะครับได้รับนิมนต์แล้วมีพระ ทางวัดมานิมนต์แล้วนะครับหลวงพ่อท่านก็จะไปวันที่24หรือเปล่าถ้าผมจำไม่24 25เนี่ยประมาณนี้นะครับท่านจะไปที่สุรินทร์นะครับเผื่อใครอยู่สุรินทร์อยู่ใกล้ๆวัดสว่างโสพลอำเภอปราสาทก็ ไปที่นั่นได้นะครับไหว้กราบพระเดชพระคุณหรือพระเกจิคณาจารย์ท่านอื่น วันนี้ก็จะมีหลากหลายนะครับอย่างยอดนิยมก็ยังเหมือนเดิมคือ5พยัคฆ์นี่ครับ เหรียญจะใหญ่ แล้วแต่คนชอบ นะครับ5พยัคฆ์ ปึ๊บ เหรียญสวยครับ ปึ๊บ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้เผื่อมีวัตถุมงคลอาจจะได้รับชม เหรียญก่อนใครเผื่อเนี่ยเห็นก่อนถ้าใครคิดว่าโอเคสู้ได้910มาครับเพราะในกลุ่มสาย1,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยผมมาเปิดก่อนใครเห็นก่อนก็ ทักก่อนก็ได้ไปนะครับแต่หย่อนความสวยบอกก่อนนะครับอาจจะมีค่าตรงนี้หน่อยเห็นไหมครับ เนี่ยฮะทางขวามือขอบเนี่ยฮะ <coughs> เจ้าของเดิม <coughs> เก็บมาไว้ไม่ดี แต่โดยสภาพก็โอเคครับ และเหรียญก็ หายากนะครับเนี่ย ขอบคุณนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนขอบพระคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งที่รับชมมานะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆที่รับชมผมอยู่ขออวยพรให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน แคล้วคลาดปลอดภัยคิดสิ่งใดสมปรารถนามั่งมีเงินทองนะครับสาธุ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับพบกันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมี อะไรคืบหน้าหรือมีอะไรเข้ามาใหม่ก็จะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สุดท้ายก็ขอบพระคุณนะครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแน่ๆ